เฮ้ยเพื่อนๆพี่ๆมา ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ
เอาก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่หลุดไอ้รัก
ครับพี่บอลว่าไง
นี่มึงพากูมาดูกองถ่ายหนังจักรจักรวงศ์เหรอเนี่ย
ไม่ใช่กองถ่ายลูกพี่
เอาดีๆนะไม่ใช่นั่งนั่งอยู่แล้วใครขี่คงขี่ควายอะไรว่าหินมาทุบหัวพวกกูนะ
ไม่ใช่บางระจันจานนุ้ยพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ร้านกาแฟ วันเนี้ยวันดีจริงๆเลยนะจะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับพี่หนุ่มด้วย
ขอก็จะพามาหาพี่หนุ่มแจ๊ด
อยากไม่ยากเลยพี่มาที่นี่ทำไมอยากหาพี่หนุ่มเนี่ยไปแถวรามคำแหงเลย
ไปไหมที่นั่นน่ะ
เอ้าหนุ่มสอนรามไงเนี่ยเป็นไง เป็นไงพี่ต้อยหนุ่มสอนรามเป็นไง ไม่เห็นฟันใครเลยตากล้องตากล้อง
ไปใส่เอฟเฟกต์ช่วย
เอฟเฟกต์ช่วยอะไรเอฟเฟกต์แบบเศร้าอ่ะช่วยให้เศร้าอ่ะเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรน้องเล่นไป
พี่ ว่าแต่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นทหารวังแถวไหนทำไมหน้าแปลกๆจังเลย
วังสามหมอป่ะคนเนี้ย
เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางร้านเขาให้แต่งแบบนี้นี่ร้านพี่หนุ่มเลยเหรอ
ถูกต้องเลยฮะ
เออ
พี่หนุ่มสอนรามเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
เฮ้ยทำไมมีดมีดยำกัญชาเขาใหญ่เลย
ไม่เขาดูด
ไปดูไหนตาแดงกว่าเครื่องนุ่งห่มอีก
เขายืนนานมั้งตากแดดมั้ง
โอเคแล้วก็คือผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาหาพี่หนุ่มเออ
เฮ้ยพี่หนุ่มเขาเปิดร้านนี้จริงเหรอพี่
ใช่
จะเปิดร้านใหญ่
คาเฟ่โบราณเนี่ยแล้วดูร้านดิ
เออ
ใหญ่โตมากๆเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
พูดถึงอะไรโตๆกันหรือเปล่าคะพี่
เฮ้ยเป็นเรื่องฮะต้องเข้าไปหาแล้ว
พูดถึงฤดูการเก็บเกี่ยวคงไม่มีเกษตรกรคนไหนอยากให้ผลผลิตของตัวเองน้อยกว่าไร่อื่นหนูขอแนะนำปุ๋ยสูตรเด็ดครองใจมหาชนทั่วไทยอย่างปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบแปด แปด แปด พืชผลล้นคันครองใจมหาชนได้ผลผลิตดีกำไรงามตอบโจทย์ทุกความต้องการของทั้งพืชพันธุ์และเกษตรกรไทยเลยค่ะ
มันจะตอบโจทย์เกษตรกรและพืชพันธุ์เนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตอบโจทย์ได้แน่นอนค่ะพี่ เพราะในถุงนะคะประกอบไปด้วยพลังหนึ่งเม็ดสีเขียวมีไนโตรเจนที่ละลายน้ำง่ายพืชสามารถดูดใช้ได้ทันทีช่วยให้พืชโตไวใบเขียวเร็วพลังสองเม็ดสีน้ำตาลมีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ในเม็ดเดียวทำให้พืชเขียวนานได้รับปริมาณธาตุอาหารอย่างสม่ำเสมอช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตในทุกๆส่วนของพืชเช่นรากลำต้นใบและยังสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้อย่างต่อเนื่องใช้ได้กับทั้งต้นข้าวข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังยางพารา ปาล์มน้ำมัน และพืชผักต่างๆ วิธีใช้สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ปุ๋ยตรามงกุฎหรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามแอดมินปุ๋ยตรามงกุฎได้เลยนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะจัดปุ๋ยตามงกุฎสูตร สิบแปด แปด แปด ให้พี่เนี่ยสักสิบตันเลยจะไปปลูกข้าวหน่อยที่ออฟฟิศหน่อย เด็กๆเนี่ยใช่ป่ะต้องออกซื้อข้าวกัน
ครับซื้อ
ไม่ต้องแล้ว แค่พี่อะไร พี่จะปลูกข้าวกินกันเอง
จัดไปเลยค่ะพี่
ใครก็มารับออดงออเดอร์ไม่มีเลยเนี่ยเฮ้ยเจ้าของร้านอะไรไปไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตรวจแถวตรวจแถว
ไม่คุกเข่าถวายบังคม
ยายเล่าไม่ทำความเคารพข้า
ถวายบังเพชรพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
บัง
ไม่ใช่เจ้าไม่ต้องมา
บังคมพระเจ้าค่ะ
ดีมากมีลูกค้าเข้าร้านหรือยัง
นั่งอยู่ประมาณสี่ห้าคนครับพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าค่ะ
เอ้าคนนู้นอีกคนหนึ่ง
ถวายบังมัดพระเจ้าค่ะ
บังมัดเอาสายไหมมาเลย
ร้านเราเปิดแล้วเนี่ยมีลูกค้าเข้าร้านเราหรือยัง
มีแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมาก
ไม่สบาย
ถ้าอย่างนั้นเจ้าดูแลเวรยามให้เรียบร้อย ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ตัวก็เล็กดาบก็เกะกะไปหมด นี่มึงจะไปฆ่าใครนักหนา
ถวายบังเกอร์พะยะค่ะ
จะมาหลบยิงใครอ่ะ
เออบังโคมพะยะค่ะ
นี่พูดธรรมดาธรรมดาไม่ต้องราชาศัพท์ก็ได้
คือข้าพเจ้าเนี่ยมารับออเดอร์พวกท่านอยากจะทานอะไรกันหรือเมนูครับท่าน
อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้เป็นเมนู
อะไรอ่ะ
อ่าหน้านี้จะเป็นเครื่องดื่ม
อะไรอ่ะ
เกี่ยวกับราชาศัพท์หมดเลยเหรอ
ใช่ฮะ
แต่ทหารว่าราชาศัพท์รู้ไหม
อ๋อรู้ครับ
อย่างตดนี่เขาเรียกอะไร
อุ้ยตายแล้วไม่ได้ทีหลังจะพูดคำว่าตดครับ
เอ้า
มันไม่สุ
ลูกค้ามานั่งตดในร้านไม่พูดตดแล้วพูดอะไรพี่
เขาเรียกว่าพระพายผ่านอาหารบูด
ที่ออกมาจากตูดเนี่ยนะ
ตีปากตีปากน่าเกลียดอย่าพูดคำว่าตูด
ต้องเรียกอะไร
เขาเรียกพระธาราวดี
ไม่เคยเห็นก็เลยพระธาราวดี
อ๋อพระธาราวดีเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขาหรอกเพราะเขาถูกบดบังด้วยหลวงฤทธิ์
อ๋อฤทธิ์ฤชา
ฤทธิ์สีดวงฤทธิ์สีดวง
เอาฤทธิ์ที่ไก่ก็พอไหมแจ๊ โอ้ยเหี้ย
ไอ้อย่างคิ้วนี่เขาเรียกอะไร
อ๋อคิ้วนี่พระโขนง
แล้วถ้าเลยมาก็พระคลองตัน
อืมไม่ใช่
คิ้ว
อ่ะพระโขนง
ตา
พระเนตร
จมูก
พระกัน
ปาก
พระโอษฐ์
ลิ้น
พระเลียพระเลีย
เลียอะไร
พระชิวหา
พระชิวหา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะกินน้ำเอาอะไรก่อนได้ไหม
สั่งสั่งได้เลยนะ
แต่ว่าพี่หนุ่มอยู่ร้านนะ
ท่านขุนกำลังเตรียมเครื่องดื่มอยู่
อ๋อรู้แล้วทำไมเขาเรียกท่านขุนเพราะว่าพี่หนุ่มเคยเล่นละครสายโลหิตสายโลหิตโด่งดังมากดังทั้งเพลงดังทั้งละครเลย
เออถ้างั้นผมสั่งเลย
เอเองสั่งเลย
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
ครับผม
อ่ะรับออเดอร์อเมริกาโน่หนึ่งแก้ว
เฮ้ย พี่หนุ่ม เฮ้ย
ตัวจริงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
วิ
เฮ้ย พี่หนุ่มเฮ้ย พี่หนุ่ม อเมริกาโน่
เฮ้ย พี่หนุ่ม
อเมริกาโน่ได้แล้วขอรับ
อุ้ยอุ้ยลงมา เป็นเกียรติมากเลยเพราะว่าอาจารย์เมย์ให้เกียรติมาที่ร้านด้วย
โอ้
อาจารย์เมธา
วันนี้ต้องได้วิชาแน่ๆเลย
วิชาอะไรอะพี่หนุ่ม
วิชาซ่อนซ่อนเงินเมีย
นั่งเลยไม่ต้องเคารพ มาอำพี่แล้วอะ
อย่างนี้
เขาโอนโอนลอยมา
พี่ตั๊กพี่ตั๊กที่มาร้านนี้เพราะว่า
ครับ
อยากจะให้พี่เรียกว่าว่าท่านใช่ไหม
ท่านอะไร
เรียกข้าว่านายใช่ไหม
เรียกข้าว่านาย
เออรู้จริงนะเนี่ย
ติดตามพี่ตลอดเลยอะใน Instagram ก็ติดตาม
จริงป่ะครับ
ทำไมพี่กินข้าวแล้วจะชอบถ่ายแบบว่าเพื่ออะไรอะ
อย่างอื่นไม่มีใครกดไลค์แล้ว
อ๋อต้องกินข้าวโชว์
ใช่สั่งสั่งได้เลย พี่แจ๊ดอยากกินกาแฟอะไรดีวันนี้
ให้ผู้ใหญ่ก่อนก็ได้พี่
เอ่อท่านท่านเสนา
ครับ
สั่งอะไรก็แล้วแต่ท่านขุนจะเสิร์ฟเองเลยป่ะ
เสิร์ฟเองครับ
แล้วจะเดินมาเคาะกองอย่างนี้
มีเพลงตลอดครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเสนา
ใช่ครับ
เสนาไหนอะ
อ๋ออยู่เสนาเนี่ยนครนายกครับ
อ๋อ
ไม่ใช่บ้าน ยุทธยาเปล่า องครักษ์ นครนายกองครักษ์
ติดคอ
ไอ้นั่นองครักษ์ท่านนครนายกแต่เสนาเนี่ยก็
บ้านแพรยุทธยา
บ้านแพรยุทธยาหรือเสนานิคมอะไรก็ได้
ตกลงรับเครื่องดื่มอะไรดีครับ
เอาเมื่อกี้
อาจารย์เมธา
อาจารย์กาโน่ไปแล้ว
อเมริกาโน่อาจารย์เมธาอะไรครับ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเสิร์ฟไหม
น้ำเปล่าเสิร์ฟครับเฮ้ยได้ครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเลย
พี่โหนมพี่โหนม
น้ำเปล่าก็เสิร์ฟ
ครับ
เป็นไปได้
เฮ้ยมาแล้วไอ้มาแล้ว
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
วันหนึ่งลูกค้ากี่โต๊ะเนี่ย
เป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ ดอกแรกดังดอกหลังมาเงียบเฮ้ยมาแล้วน้ำเปล่า ท่านขุนมานอบน้อมจริงๆครับโอ้น้ำเปล่าก็เสิร์ฟเอง
เสิร์ฟเองครับพี่บอลครับพี่บอลพี่บอลอเมริกาโน่
อเมริกาโน่
พี่แจ๊ดนะครับพี่แจ๊ด
อาจารย์เอาเมนูอะไรเร็ว
ๆเฮ้ยไอ้แจ๊ดอันนี้เมนูอะไรตลกตลกอะไรของมึงเนี่ย
อะไรเร็วๆ
อันนี้
โกโก้หน้าชมผมยาวป้องตาโอ้โหสาวโกโก้อันนั้นโกโก้
เมนูของหวานนี่เค้กนี่ไง
เค้กกล้วยเหม็นอะไรนะ
กล้วยหอม
เอา
นี่ไงเมนูเค้ก
เอาเค้ก
เค้กเค้กส้มเค้กส้ม
เอาเค้กส้มก็ได้พี่
เค้กส้มพี่เค้กส้มเค้กส้ม
เออเค้กส้มเค้กส้ม
เค้กส้ม พี่แก แปลกใหม่มาก
ยอดเลยอ่ะพี่หนุ่มแบบ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ร้านนี้มีสิบลูก
คอนเซ็ปต์ร้านเลย smoke มาก่อน
แหลลูกค้าอย่างดีเลยอ่ะเสิร์ฟเองเลยอ่ะ
ระวังไม้สะบัดนะระวังนะ เอาเกี๊ยวชาม โอ้ยกว่าจะได้กินกันเนาะทำไมไม่เดินมาเลย มาละ
โหต้องเสิร์ฟแบบนี้ตลอดไอ้แจ๊ด
ฮะ
เมื่อกี้มันสั่งอะไรนะ
เค้กต้ม
เค้กส้ม
เขาหยิบผิดมาป่ะ
พี่หนุ่มเค้กเค้กส้มทำไมมันมันดำ
ไม่ไหวไปเปลี่ยนทีนี้ว่าขาข้าง
โอเคได้ได้พี่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
โอเคกินเลยกินเค้กได้
มันคือดึกด้วย
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เฮ้ยอย่างนี้แบบว่าสั่งแล้วให้เขาเดินสั่งเลยให้เขาเดินแบบ
เออ
ขยี้สั่งแล้วเดินเลยอะ
เอาอีกเอาอีกสั่งอีกสั่งอีก
เออ
ไอ้ตั๊ก
พี่ตั๊กรับอะไรดีครับ
ไอผมขอน้ำเปล่าอีกขวดได้ปะ
ได้
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ่ะผมขอเป็นโกโก้เย็นแล้วกัน
โกโก้เย็น
โกโก้เย็น
เปล่า
ผมเอามากระลองด้วย
มาลองครับผม
มาลองสามมาลอง
พี่กระดาษทิชชู่ด้วยนะกระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่ด้วยเหรอ
กระดาษทิชชู่ด้วย
พี่เอางี้ได้ไหมผมไม่อยากให้พี่เสิร์ฟแบบเดิมแล้วอะ
เอาอยาก
แบบเมื่อกี้มันแบบเดินหล่อมันสองสามรอบแล้วอยากได้แบบ feel แบบนี้แบบให้มันดูตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยอะเออเออ
เฮ้ยอย่างนี้มันมีเพลงนี่
เออ
มีเพลงจัดมาป่ะแบบ
ได้พี่เดี๋ยวมาพี่ไปเอามาแล้วมาพร้อมของเลยแบบ
ได้ได้
ตื่นเต้น
พวกผมออกไปช่วย
นี่นี่นี่ผู้ใหญ่คุยกันอย่าเพิ่งยุ่งดิอย่าเพิ่ง
เราคุยกันอยู่แต่พี่นะออกตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
รวมเลยรวมเลย
เออนะพี่นะ รอบหน้าพาลูกมาแล้ว
ทำอะไรกันเนี่ย
ก็มึงอยากได้แบบตื่นเต้นไง
นี่ไงแบบตื่นเต้นของมึงอะ
cancel ทันไหมเมนูอะ cancel ทันไหมเมนูอะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ